วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว choco gem กันค่ะ จาก Rolling Pinn โอ้ยอะไรนะ หาวิธีมัน อันนี้นะคะ banana อืม อร่อย
รสชาติเป็นไงอะต้องอธิบาย
พ่อโทรมา <laughs> อันนี้นะคะมันเคลือบ white chocolate แล้วมันมีความแบบ กล้วยมากๆ อร่อยมากอันนี้อ๋อจริงๆไม่หวานเกินไป อันนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่ อืม อร่อยมาก อันนี้ออกหวานหน่อย อุ้ยตายช็อกโกแลตตก อืม
Not in my car.
แป๊บนึงขอหยิบช็อกโกแลต แอบกินยากขึ้นนิดนึง compared to กล้วย
มันเป็นไอติมใช่ไหม
ใช่ เหมือนเขาแบบเป็นไอติมผสมผลไม้จริงที่เขาเอาแบบ มาปั่นกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ค่ะ องุ่น not my favorite, I would say. Taste เหมือนแบบ ไม่ใช่สุกัสอะไม่รู้โอเคอันนี้ raspberry ค่ะ Okay, so far I like the banana the most. เรากำลังจะลองส้มกันค่ะ ใหญ่มาก Not my favorite. It's good. แต่สู้กล้วยไม่ได้ Tastes like the Sugus orange. My least favorite, I would say. ถ้าคนที่ชอบส้มก็ จะชอบ มันก็ taste เหมือนแบบไอติมส้มปกติ เออ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ก็ได้มากี่ชิ้นอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
But you only like one.
ชอบ banana มากที่สุดต่อด้วยสตรอเบอรี่ แล้วก็ grape เอ่อ แล้วก็ raspberry แล้วก็ส้มอันสุดท้ายค่ะ